สวัสดีจ้า วันนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะมาคุยถึงน้องคนนี้นะก็คือ ซิงโกเนียมฮอลแลนด์นะคะ หรือว่าเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นะ ซึ่ง มะนาเนี่ยอยากจะรับน้องมาไว้ในคอลเลกชันต้นไม้ของมะนา แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้กระแสเขาเพิ่งจะเริ่มมายังไม่ถือว่ารุนแรงมากนัก แล้วราคาเราก็ยังพอที่จะ ซื้อหามาได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมะนาก็อยากจะมาลองดูว่า สิ่งที่เขาคุยกันถึงก้านชมพูอย่างที่เขาบอกอะค่ะ กับ ต้นไม้ของเราด่างขาวปกติของเราที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงมากน้อยแค่ไหน ก็เลยรับมาแล้วก็อยากจะลองขยายพันธุ์เขาดูด้วยนะคะว่าเขาจะเติบโตเนี่ยเหมือนกับเงินไหลมาด่างขาวของบ้านเราหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยตอนที่รับมาเนี่ย ความที่ตอนแรกเนี่ยค่ะ ตอนรับมานะ มะนาได้มาแบบนี้ค่ะ เนี่ยได้มาก็คือ1ใบนี้กับ1ใบนี้ ซึ่งตอนนั้นใบเขาเป็นน้องเผือกมา ตอนที่รับมาเนี่ยค่ะ ทางร้านเขาก็บอกเราว่าโอกาสเขาจะเผือก อันเนี้ยก็น่าจะมีโอกาสสูง ซึ่งก็จริงค่ะ ก็คือตรงนี้เขาก็จะเป็นเผือกมาอีก2ใบ ซึ่งความ2ใบของเขาอะ เขามีความเผือกก็จริง แต่ความเผือกเขาค่อนข้างจะ แข็งแรงนะ แข็งแรงกว่าเผือกบ้านเราอะแข็งแรงกว่าเผือกของไหลขาวปกติอะค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อใบเขาจะมีความ หนามากกว่า แล้ว ก็เลยจะลองดูจะลองตัดชำในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาจะมีความเผือกแค่ไหนจากที่ข้อมูลที่ทราบมาเนี่ย เขาบอกว่าน้องเนี่ยชอบจะเผือก น้องจะเผือกง่าย แต่ก็ของมะนาที่ได้มาเขาเผือกมาแล้วอะซึ่งมะนายอมรับได้ตรงที่ว่าเขามีความเผือกมาแล้ว แล้วมะนาก็อยากจะลองมาขยายดูจากสิ่งที่เขาเผือกอะตัดชำดูว่าจะเผือกไปได้สักแค่ไหนกันเชียวสำหรับไอตัวกิ่งนี้ แล้วก็มันก็จะมีข้อที่เหลือให้มะนาลองชำดูนะคะ ส่วนต้นที่เป็นใบเขียวปนขาวมานิดๆเนี่ย อันนี้รับมาคือสภาพนี้เลยนะ เขาก็จะมีความขาวมานิดๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมะนาก็จะตัด แล้วก็ลองดูว่าเวลาเขาแตกออกมาเนี่ย เขาจะให้ความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่มะนาอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่า เนี่ยค่ะ ความก้านชมพูของเขาเนี่ย เขาจะมีความเป็นสีชมพูเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ เริ่ม จากตรงส่วนโคนไปจนถึงเกือบถึงตรงส่วน ปลายเลยนะ เขาจะมีความชมพูเป็นเส้นสีชมพูอะค่ะ เขาจะมีความชมพูค่อนข้างที่จะชัด มากๆเลยเป็นเส้นสีชมพูตัดกับ ความที่มีความเขียว ของเส้นชัดเจนมาก ส่วนอันนี้นะคะมะนาวเอามาเปรียบเทียบในส่วนของ ไหลขาวของมะนาวปกติ ซึ่งไหลขาวใบเนี้ยก็ค่อนข้างมีความแบบว่า เนื้อใบก็มีความแข็งคล้ายๆกับเขาแหละ แต่ว่าอันนี้มันคือไหลขาวของต้นของที่บ้านใช่ไหมมะนาวก็มาเปรียบเทียบความก้านชมพูอะค่ะ เพราะว่าไหลขาวบ้านเราก็ก้านชมพูนะ แล้วพอก้านชมพูของเขาเนี่ย ความลายเส้นอะมันค่อนข้างจะ แตกต่างอะค่ะ มันมีความแตกต่างของลายเส้นของ ไหลขาวบ้านเรากับไหลขาว ฮอลแลนด์อะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเนาะ เห็นความแตกต่างของก้านใบเขาอะของความชมพูเขาชัดเจนมากตอนแรกอะก่อนที่จะรับมามะนาก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าความชมพูเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเคยเห็นของเราเองก็เป็นสีชมพู แล้วเขาบอกว่ามันก้านชมพูของเราก็ก้านชมพูของเราก็น่าจะเป็นฮอลแลนด์หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วพอมาดูจริงๆอะค่ะ ความก้านชมพูเขาค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลยนะสำหรับ ตัวที่เป็นไหลขาวฮอลแลนด์กับอันนี้ไหลขาวบ้านเรา ที่มะนาวเลี้ยงนะ อันนี้แล้วใบเนี้ยค่อนข้างจะแบบ มีความสวยด้วย ไหลขาวใบเนี้ย ก็เดี๋ยวจะ ลองดูว่าเลี้ยงแข่งกันกับต้นนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเวลาเขาแตกหลอดใหม่ออกมาเนี่ย เจ้าฮอลแลนด์น่ะจะมีความสวยแค่ไหน งั้นเดี๋ยววันนี้มะนาวจะมาตัดปักชำในส่วนของต้น ไหลขาวฮอลแลนด์ต้นนี้ด้วยนะ แล้วก็จะแยกในส่วนของเนี่ยค่ะ ยอดที่เป็นเผือกเนี่ยออกมาด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะคะ มะนาวจะใช้วิธีเดียวกับขยายพันธุ์ซิงโกเนียม ปกติทั่วไปเลยนะ เหมือนขยายพันธุ์ตัวเงินไหลมาด่างขาวปกติที่มะนาวเคยทำเลยนะคะ มะนาวขอรื้อกระถาง ออกก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยที่เขาใช้มาค่ะ มันจะมีดินผสมใบก้ามปูด้วย แล้วก็ นี่ดูข้อเขาใหญ่มากเลยอะ ตัวข้อของต้นนะคะ ค่อนข้างจะมีความ ใหญ่ ใช้คำว่าอวบกว่า มะนาวรื้อกระถางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รากแบบว่า รากแบบดีงามมากๆ แต่ความรากอ่ะจะไม่ค่อยเห็นตัวของ รากฝอยสีขาวสักเท่าไหร่นะ ซึ่ง ส่วนยอดที่เป็นเผือกอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เขามีความเป็น รากอากาศ เล็กๆ สีขาว ออกมาให้แล้ว แล้วรากเขามีความค่อนข้างจะแข็ง แล้วก็สังเกตดูตรงส่วนข้อตรงนี้ค่ะ เขามี ตุ่มรากที่กำลังจะแตกออกมาอีก ก็เดี๋ยวมะนาวจะตัดตรงส่วนนี้ค่ะ ตัวกิ่งเขานะเพื่อนๆ มันมีความแข็ง ค่อนข้างที่จะแข็งกว่า ซิงโกเนียมทั่วไปของบ้านเรานะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะตัดตรงส่วนนี้ออกก่อนนะ ให้มีความยาวของตรงส่วนนี้สักประมาณ1นิ้วนะคะ เอาปูนแดงนะคะ สมานแผลเขานิดนึงนะ ข้อนี้ค่ะ เขามีความแห้งนะ ตั้งแต่อันนี้มาเขา แต่ว่าก็เหมือนจะมีความ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ก็เหมือนจะมีความแตกออกมา เดี๋ยวมะนาวจะเอาข้อนี้ลองชำดูด้วยนะคะ ก็จะตัดเขาออก ตัดเลย ได้กิ่งที่จะมาปักชำแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมวัสดุปลูกกันเลยนะคะ วัสดุปลูกที่มะนาวเตรียมนะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าว เวอร์มิคูไลท์ แล้วก็ส่วนของพีทมอสนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไอ้ส่วนของปุ๋ยออสโมโคสไปด้วย ประมาณ1ช้อน แล้วก็อันนี้เป็นวัสดุปลูกเดิมที่เขาเอามามะนาวจะเอาผสมไปด้วยกันเลยนะคะ มีในส่วนของกาบมะพร้าว แล้วก็ตัวของเพอร์ไลท์ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองผสม คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้หลังจากที่เดี๋ยว ปักชำเสร็จและเรียบร้อยแล้ว มะนาวขอเอาเขาอบนะคะ เพราะว่าจะได้ ช่วยให้เขาแบบ ฟื้นตัวแล้วก็รากเนี่ยน่าจะเดินดีกว่าไม่อบนะ คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงปลูกนะคะ เดี๋ยวลงมือปลูกกันเลยนะคะ ส่วนของกระถางเดิมนะ เดี๋ยวมะนาวจะใส่ขุยมะ กาบมะพร้าวสับรองก้นไปนิดนึง แล้วก็เอาน้อง วางไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวลำต้นเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนเห็นปะ ยอดเขาขึ้นมาจากตรงนี้นะ นาก็เลยจะวางกลับคืนไปในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ หลังจากที่ใส่วัสดุปลูกจนเพียงพอแล้วนะคะ นาจะเอาเป็นกะละมังใส่น้ำนะ แล้วก็เอาน้องมาวางให้น้อง กระถางเนี้ยค่ะ เขาดูดซึมน้ำ ขึ้นมาก่อนนะ ระหว่างเรารอทำกระถางอื่นนะคะ เอาวางเขาไว้ก่อนเลยนะ มาดูกระถางส่วนยอดนะคะ มนาก็จะเอาตัวกาบมะพร้าว วางรองก้นไว้ก่อน เดี๋ยวก็ นี่ระหว่างการ ปักชำใบแรกน้องก็สุขีไปแล้ว เราก็ตัดทิ้งไปเลย อ๋อ น้องมีความจะ พร้อมจะไปอยู่แล้วนะ เราก็ตัดไปเลยนะคะ นี่ก็จะได้ส่วนของตรงนี้ลงกระถางไปเลย อยากดูว่าเขาจะขาวไปได้อีกสักกี่ใบนะ หรือว่าขาวตลอดไป แต่ถ้าเขาขาวแล้วเขาแข็งแรง แล้วเขาสวยงามอยู่แบบนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ บางทีเนี่ยความที่เขาไม่มีสีเขียวมาเป็นคลอโรฟิลเพื่อสังเคราะห์แสงเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ยค่อยๆอ่อนแอ แล้วก็กลับดาวไปใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า สำหรับ ไอตัว ไหลขาวฮอลแลนด์เนี่ย เขาจะ มีความแบบอ่อนแอ มากน้อยแค่ไหน ก็ลองดูไม่เป็นไร เราก็ ทดลองดูนะคะ ถ้าเขาจะต้อง มีความกลับดาวก็จะได้รู้ว่า ความเผือกของเธอก็ไม่ได้ช่วย ให้เธอแข็งแรงหรืออะไรอย่างไร แต่เผื่อลุ้นเผื่อมีความ ใบใหม่เผื่อเกิดมาแล้วน้องอาจจะมีความเขียวขึ้นมาบ้าง อะไรแบบนั้น นะคะ อันนี้เสร็จแล้วน้องขาวจั๊วะ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่กะละมัง น้ำรออีกกระถางหนึ่งนะคะ มาดูกระถางสุดท้ายนะจ๊ะ อันนี้ก็อาจจะใช้กระถางไซส์เล็กลงไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกิ่งที่มะนาวอยากจะแค่ลองลุ้นดูว่า เขาจะมีความ เติบโตแตก ยอดออกมาให้เราหรือเปล่า จากข้อที่ ค่อนข้างจะมีความ ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ลองดูนะคะมะนาวจะใช้วิธีการ แบบ วางไปแบบนี้นะ แล้วก็ให้วัสดุปลูกคลุมเขา แบบนี้ อันนี้คือการทดลองนะคะ อย่าว่ากันนะ จะโตหรือไม่โต เดี๋ยวมะนาวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นเขาเป็นความข้อแล้วเขาน่าจะ แต่จริงๆอ่ะถ้าวางเป็นแนวระนาบมันก็ได้นะ แต่จะขอลองวางแบบนี้ดู แล้วเดี๋ยวลองดูว่า เขาจะแตกราก แตกหลอดขึ้นมาให้หรือเปล่า พอแค่นี้ เดี๋ยวลองดู ก็เดี๋ยวจะเอาเขา ไปเข้าตู้อบ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการลองขยายพันธุ์นะคะ ต้นเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ที่มะนารับมาแบบ มีความน้องเผือก มาแล้ว แล้วก็ ส่วนของใบแรก ที่รับมาค่ะ ส่วนของใบแรกที่รับมา ก็มีความประมาณนี้แหละ คือรับมาเนี่ยเพื่อการที่จะเอามาลองปลูกดูนะคะ ว่าเขาจะมีความเป็นฮอลแลนด์แบบไหนอย่างไร แล้วมีความแตกต่างกับต้นที่เป็นซิงโกเนียม ต้นที่เป็นเงินไหลมาด่างขาวของเราแบบไหนยังไงบ้าง ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็มะนาวจะลอง ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะให้เขาดูดน้ำจน ตัววัสดุปลูกอ่ะเขาฉ่ำน้ำ แล้วก็เดี๋ยวมะนาวก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ นี่ เงินไหลมาด่างขาวไทย ก้านชมพู กับเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ ก้านชมพู ที่มะนาลองตัดปักชำแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าน้องเผือกจะเผือกอีกกี่ใบ แล้วก็ต้นนี้ใบนี้จะออกมามีหลอดออกมาสวยงามให้มะนาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็รอลุ้นเหมือนกันว่าน้องจะมีความงอกออกมาให้หรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ เพื่อนๆมารอลุ้นกับมะนาต่อไปในคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีจ้ะ